สวัสดีครับสวัสดีครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคาเนนะครับผมวันนี้แซมจะมาแนะนำโต o ยต้าลีโวสมาร์ทแคตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผมปี2023ทั้งรถเลยนะครับผมเผื่อใครหา s m a r t c a คปตัวเตี้ยปีใหม่ๆนะครับแซมแนะนำเลยนะครับทั้งรถนี้นะท้งรถนี้มีเข้ามาจอดอยู่ที่โกดังบางนาทั้งหมด9คันนะครับผม แซมคัดมา2คันนะครับ2คันนี้เลขไม้สามหม่กิโลเมตรนะครับที่เหลือก็ไม่หลักหมื่นทุกคันนะครับแต่ว่า2คันนี้คือไม้น้อยที่สุดแล้วนะเป็นหน้าหล่อนะครับผมแล้วก็มีนี่เนี่ยทางรถเลยเดี๋ยวแซมจะไล่ในส่วนของทะเบียนแล้วก็เลขไม้กันก่อนเลยนะครับผมมามาไล่จากในส่วนของตัวนี้ก่อนดีกว่า60-34นนะครับผมนี่ เดี๋ยวนะนี่คันนี้นะ6034นะครับปี23เช่นกันนะครับ6034คันนี้เลขไมาย47,000กมนะครับผมต่อมา6024เลขไมาย48,000กมนะครับ6026เลขไมาย42,000กมนะครับ 6017เลขไม้สา0 0 0กิโลเมตรนะครับคันนี้ติดบุกแล้วนะครับผมติดบุกแล้วนะคันนี้คันนี้ยังไม่เห็นเลขไม้นะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็คันสุดท้าย6022 56000กิโลเมตรนะครับผมนี่นะจอดเรียงสวยๆเลยนะเดี๋ยวพามาดู2คันที่ไม้น้อยๆนะไม้สาม0 0 0่สามทั้งคู่นะครับผม มาเดี๋ยวลองมาดูลอ่ลอๆเลยนะมาเครื่องยนต์2,400นสีอ cc นะครับร้อยห้าสิแรงมานะฝาสวยๆเหมือนเดิมนะครับผมนี่มาเนี่ยสวยนะฝาสวยๆเหมือนเดิมเดิมสนิทเลยเนี่ยสติกเกอร์ตาไก่อะไรอยู่นะเนี่ยโหน่าสวยเนี่ยฝาแท้ๆโตต้าต้องมีนะแล้วก็แก้มดึงก่อนดึงยากมากเลย นี่นะแก้มสวยนะนี่แล้วก็มีเห็นไหมปั๊มโลโก้โตโ,ตโยต้าอาแก้มสวยนี่ดูหัวน็อตส,สวยมากนะปั๊มลมเบรก A B S ีเอสคาร์เคิลสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยหัวน็อตคานเห็นไหมไม่มีรอยขยับหัวน็อตสวยเนะี่ยสวยนะครับสวยอ่าสวยๆเลยสติ๊กเกอร์หม้อน้ำเดิมๆตัว L นะนี่ดู สวยงามนะแผ่นเพจกับในส่วนของสติ๊กเกอร์มรกรรถปีใหม่จะย้ายเข้าไปด้านในนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมเห็นไหมสวยแล้วก็มีโลโก้โตยโยต้าชัดเจนนะครับโหนส,สวยตากลองตาไกา่มีครบเหมือนกันนะสติกเกอร์ครบครบนะมาเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะคัดไว้สองคันละอ่ะดูหน้าก่อนนี่นะ Smart Cap ตัวเตี้ยรุ่น2.4 Entry นะครับผมยางปี 2... อ่ะยางขอบ16นิ้วปี23นะครับผม23นะเนี่ยดูภายในเนี่ยเนี่ย Smart Cap ดูเบาะยังสวยอยู่เลยเห็นไหมเบาแคปยังสวยงามอยู่เลยนะมาดูสติกเกอร์มอกก่อนเห็นไหมอยู่นี่นะสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ลมมีอยู่นะไม่หายไปไหนนะ อ่ะ,อะดึงยากมากแน่นสวยสวยสวยๆเลยนะครับดูเลขไมสามหมื่นสามพกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะเช็คต่อไประยะที่38,000กิโลเมตรนะวิ่งได้อีก5,000กิโลนะครับยาวๆเป็นเกียร์เดินหน้า6สปีดนะครับหน้าจออันนี้เป็นหน้าจอแบบสัมผัสแล้วนะครับมี USB นี่อยู่ด้านนี้นะ USB อยู่ด้านนี้นะครับผมแอร์ Air เป็นแบบแมนวนวลนะครับนี่มาตามนี้นะเบาะยังตึงอยู่เลยนะเนี่ยสวยอยู่เลยไหมเบาคงเบาแขบสวยงามนะครับขาสวยๆขาคันเร่งน,นะยดูดูช่วงล่างก่อนเนี่ยดูขาล,ล่างสวยนะไม่จมน้ำนะครับผมสวยนะสวยๆเลยนะครับผม กระจกปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะพับไฟมือนะแจ้งก่อนแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์เห็นไหมสวยไหมเม็อาร์สวยๆเลยนะครับดูช่วงล่างเปีย้ยสวยมากนะครับผม,มนี่นะสติ๊กเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะครับไม่ต้องห่วงแม็กไลเนอร์เป็นของโตต้านะครับผมโตต้าแท้นะแต่เข็บสวยไหมเห็นไหมแต่เข็บสวย 4R นะ 4R สวยๆเลยช่วงล่างสวยๆเหมือนกันนะต้องเหมือนกันนะ 4L สวยๆเลยนะครับมาเนี่ยดูคัดสนะี่ะสวยไหมอ่ะลองมุดดูช่วงล่างหน่อยเนี่ยดูเห็นไหมถ้อยเสียขาวๆเลยสวยนะแนบเนิบสวยงามเลย ดูกระบะนะชัดเจนนะรอยอาร์คนะครับอืมนี่นะแผ่นเพลอยู่นี่นะไม่ได้หายไปไหนนะอยู่นี่นะเซปเทมเบอร์ปี23ชัดเจนนะครับผมนี่นะอยู่นี่ซอกสวยนะซอกสวยมาดูสำเนาเล่มนิดนึงปี23แท้ๆนะครับกระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับผม150ร5อ้ยแรงมา2400ซีซีเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะ คานนีแคปิตอนนะสวยๆเลยนะครับเนี่ยแอร์แบค็คู่นะครับผมดึงก่อนสวยๆสวยๆนะคันนี้ไม่สามหมื่นสามนะมาดมาดูอีกคันหนึ่งอีกคันนึงก็ไม่สามหมื่นสามเช่นกันนะนี่คันนี้นะมันเดินทั้งคู่เลยครับเดินเหมือนกันหันเดิมเหมือนกันเห็นไหม ฝาโตต้าแท้ๆเ,เดิมเหมือนกันปลากังรลาไก่เดิมเนี่ยเดิมร้อยอาร์คเดิมเหมือนกันนี่เห็นไหมเดิมเดิมเหมือนกันเลยนะครับโอ้โหนอาสวยๆเหมือนกันครับแผ่นเพลกับในส่วนของสติกเกอร์มอกอ,อยู่ด้านในแล้วนะครับไล่ดูเนี่ยโลโก้โตต้าชัดเจนแอนด์บินะคานไม่เงาเหมือนกันนี่นี่นหวน็อตเห็นไหมสวยๆตัวแอล หัวน็อตนะติ๊กเกอร์โตต้าตัว R เนี่ยหัวน็อตสวยสวยเหมือนกันเลยนะครับดูเหมือนกัน RW โลโก้โตต้าน็อตสวยนะครับปิดก่อนน่ะนี่สวยๆเลยยาง ขอบสินิ้วเช่นกันคันนี้ปี2องพเช่นกันนะครับยางติดรถนะสามหม่นสามพกิโลเมตรเช่นกันนะคันนี้นะสา0หมกิโลเมตรลืมบอกไปทั้งสองคันกิมแจรีโมท2ชุดเหมือนกันนะครับผมขาคันเล่งก็สวยเหมือนกันนะครับอยูคานล่างหน่อยนี่สวยงามนะครับคันล่างสวยๆนะ สติกเกอร์มอกอเช่นกันนะครับอยู่นี่นะสติกเกอร์ลมยางอยู่นี่นะนี่สวยงามนะครับสวยงามนะรอยอาร์คอะไรชัดเจนทั้งหมดนะครับสวยเหมือนกันเลยนะมันเดินทั้งคู่เลยครับคันไหนก็ได้ครับรอยอาร์ค รอยอาร์คนะรอยอาร์คอยู่สวยแต่คันนี้ช่วงล่างจะเลอะก,กว่าคันนั้นนิดนิดเดียวนะแต่สวยเหมือนกันเห็นไหม้อยเสียขาวขาวเหมือนกันรถเดียวกันนะครับรถสีขาวเนี่ยสติกเกอร์ก็ตามหน่วยงานนี้ที่เห็นนะครับโอ้โอันนี้มีข้าวเหนียวไก่ด้วยนี่นะนี่สวยเหมือนกันนะครับสีอามาร์ค นะครับไล่มา 4L นะตะเข็บสวยเหมือนกันนะครับผมออสวยงามเช่นกันนะครับรอยอาร์ตต่างๆรอยอาร์ตต่างๆรอยอาร์ตต่างๆนะครับส mart cap เปิดได้นะแผ่นเพจมีเหมือนกันนะมีเหมือนกันเซฟอันนี้ออกัดปี23านะครับ นะครับปี23ทั้งคู่ะเข็บสวยสวยเหมือนกันนะสวยงามเหมือนกันนะมาดูสำเนาเล่มหน่อยนะครับผมปี23นะครับผมเหมือนกันเลย6032 2 4์0า5 0แรงมานะอาค์คเนคแคปิตอลแก้มสวยเช่นกันเนี่ยสวยเหมือนกันทั้งหมดคันไหนก็ได้ นะครับผมสวยเหมือนกันหมดนะครับรถปีทั้งรถนี้ปี23นะครับมีอยู่9คันนะราคาเท่ากันทั้งหมด4 0 0 0 0 0 4 000, 4 0 0 0 0 0 0บาทนะครับผมทั้งรถเลยนะใครสนใจขนาดก็ทักมาหาแซมได้นะครับเดี๋ยวแซมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะจอดอยู่ที่โกดังบางนาทั้งหมดนะครับผมนะใครสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์06354 3692นะครับผมโอเคคลิปนี้ไปแล้วทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ